เสาอากาศนะครับผม รีบนะครับ ตรงนี้ขอ ต้องรีบนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกาวจะแห้งก่อนนะ ลุยไปเลยครับ ใส่แบตครับใส่ตัวนี้ก่อนครับ ใส่ตัวรอบแบตนะครับ ใส่ไปเลยครับแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ทับไปเลยครับ ต่อไปรีบนะครับอาจจะไม่สวยงามนะครับเพราะว่า กลัวกาวแห้งก่อนนะ เราจะต้องกดกาวนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับฝาครอบนะครับ ใส่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ น็อตอยู่ฝั่งนี้เราใส่ฝั่งนี้นะครับเราแยกกันแล้วครับน็อตอยู่ ให้เหยียบมันเลยลูก เหยียบมันเลยกระทืบมันไปเลยแมงสาบ ออกมาเลย ใส่ตัวนี้ก่อนติด อ๋อติดแล้วนะครับนี่กด ได้แล้วครับ เมื่อกี้มันไม่กดครับ ใส่เข้าไปครับ ครับเดี๋ยวรอ ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ชาร์จ ชาร์จแบตรอนะครับ เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเข้าไหม จึ๊ด สั่นนะครับนี่ติดแล้วครับผม แค่นี้เองครับ ชาร์จแล้วครับ อ่าหลังจากนั้นก็ เปิดเครื่องลองเช็คดูนะครับแล้วก็ใส่ฝาหลังก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตไปสีข้าวก่อนนะครับผม ข้าวเยอะนะครับเดี๋ยวต้องทำโรงสีอีกครับ เดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูนะครับผม ไปสีข้าวเลย รอกาวแห้ง